อีกคำนะครับแม่ เฮ้ย นี่มันสกอตไบรท์นี่ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของร้าน
ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คุณก็แหกตาดูสิว่านี่อะไร
เออสกอตไบรท์มันจะเป็นไปได้ไงคะคุณลูกค้า ปกติร้านอาหารร้านเราเนี่ยเข้มงวดเรื่องอาหารมากเลยนะคะ
เข้มงวดเหรอ ถ้าเข้มงวดแล้วมันจะมีสกอตไบรท์ในนี้ได้ยังไง
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ มิน มานี่สิ
ค่ะคุณแอน
นี่ เธอล้างจานยังไงคะ ปล่อยให้มีสกอตไบรท์ลงมาในชามอาหารของลูกค้าเนี่ย
เออขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ยังไง
พอเลยพอเลย นี่คุณจะรับผิดชอบกันยังไงเนี่ยคุณพูดมาเลยดีกว่า
ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้า เอาแบบนี้นะคะ ทางร้านเราเนี่ยขอรับผิดชอบโดยการให้ลูกค้าทานอาหารมื้อนี้ฟรีได้ไหมคะ
แค่ทานฟรีแค่นั้นเหรอ คุณรับผิดชอบได้แค่นี้เหรอ แล้วนี่ถ้าแม่ผมกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง แม่ผมตาบอดด้วยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ยทานอาหารมื้อนี้ได้ฟรี แล้วก็ฟรีอีกหนึ่งมื้อนะคะ โดยที่สั่งอาหารได้ไม่อั้นเลยค่ะคุณลูกค้า
มด ไม่เป็นไรหรอกลูก ร้านเขารับผิดชอบแค่นี้ก็ดีแล้ว ทางร้านน่ะเขาคงไม่ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก และอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ยังไม่ได้กินเข้าไปด้วย
เอางั้นเหรอแม่
อ่า
ก็ได้ นี่ผมเห็นแก่แม่หรอกนะ ผมถึงไม่เอาเรื่องร้านคุณอะ
ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ
ไปเถอะแม่
โอ้ยไอ้แว่นนี่เกะกะจริงๆเลย
แม่ เมื่อกี้แม่ไม่น่าห้ามฉันไว้เลย ไม่งั้นน่ะเจ้าของร้านว่าอาจจะรับผิดชอบด้วยการจ่ายเป็นเงินให้เราก็ได้
อืมเอ็งนี่ไม่ฉลาดซะเลยขืนเอ็งยืนยันจะให้เขารับผิดชอบมากกว่านี้เกิดเขาสงสัยขึ้นมาล่ะว่าเราทำอะไรไว้ เราอะแหละจะซวย
เออใช่จริงด้วยแม่นี่ฉลาดจริงเลย
เฮ้ยข้าเป็นแม่เองนะ
โอ้ยขอโทษครับ งั้นตอนนี้เรา ไปล้างท้องรอกินของฟรีกันดีกว่าพรุ่งนี้กินฟรีกันไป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 ไม่ต้องใช้แล้วไม่เท้าเลยไป
มิน ปกติร้านเราเนี่ยไม่เคยพลาดเรื่องนี้เลยนะ
หนูทราบค่ะ หนูเองก็งงเหมือนกันว่าสกอตไบรท์นี่มีอยู่ในจานอาหารลูกค้าได้ยังไง เดี๋ยวนะคะคุณแอน ที่ร้านเราไม่ได้ใช้สกอตไบรท์ล้างจานนี่คะ
จริงด้วย ฉันเป็นคนบอกเธอเองว่าให้ใช้ฟองน้ำล้างจานเพื่อไม่ให้จานเราเป็นรอย
งั้นก็แสดงว่าสกอตไบรท์นี่ไม่ใช่ของเรางั้นสิคะ
จริงด้วย แล้วสกอตไบรท์ในชามอาหารลูกค้าเนี่ยมันมาจากไหน หรือว่า
อ้าวคุณแอนไปไหนคะ นี่มัน
มิน เราสองคนเนี่ยโดนสองแม่ลูกนั้นหลอกเขาให้แล้วไง
แม่
เอาไงต่อดีคะคุณแอน
จริงสิ ฉันเพิ่งบอกสองคนแม่ลูกนั้นว่าให้กลับมาทานอาหารฟรีได้อีกหนึ่งมื้อ ยังไงสองคนนั้นก็ต้องกลับมาแน่นอน
แล้วถ้าสองคนนั้นกลับมา คุณแอนจะจัดการสองคนนั้นยังไงคะ
คิดว่าฉันจะยอมให้โดนหลอกฝ่ายเดียวเหรอ ร้ายนักนะสองแม่ลูก
ค่อยๆเดินนะแม่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าสั่งอาหารได้เต็มที่เลยนะคะ
งั้นผมไม่เกรงใจนะ เอาอันนี้ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ แล้วก็ อันนี้ อ่า
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้าคะ สั่งอาหารเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอคะ
อ้าวก็บอกไม่อั้นไม่ใช่เหรอ งกเหรอ
อ๋อ ไม่ได้งกไม่ได้ห่วงค่ะแต่กลัวว่าลูกค้าสั่งมาทานเยอะจะทานไม่หมดก็แค่นั้นเองค่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย จัดไปตามที่สั่งแล้วกัน
ได้ค่ะ อาหารที่สั่งได้ครบแล้วนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ
ครับ ลุย แม่กินนี่กินนี่นี่ หอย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 แม่หอยหอย หอย ไก่ อิ่มจังตังอยู่ครับ
เหลือเยอะเลย ห่อกลับบ้านดีไหม
เป็นความคิดที่ดี น้องครับเอ่อที่เหลือนี่พี่ขอห่อกลับบ้านนะจ๊ะ นี่มันอะไรคุณ
ก็บิลค่าอาหารไงคะ ของวันนี้แล้วก็ของเมื่อวานด้วยทั้งหมดก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าเสียความรู้สึกอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อย บาทพอดีค่ะ
เดี๋ยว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  ค่าเสียความรู้สึกอะไรของคุณเนี่ย ก็ไหนบอกว่าให้พวกเรากินฟรีไง แล้วมาคิดอย่างนี้นี่มันหลอกลวงกันดิ
ใครหลอกใครกันแน่คะพวกคุณไม่ใช่เหรอที่หลอกฉันอะ
นี่แม่หนู หนูพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
นี่พวกคุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าคุณเนี่ยเอาสกอตไบรท์มาใส่ในอาหารของฉันสิทธิ์กินฟรีเนี่ยมันถูกยกเลิกไปตั้งแต่ที่พวกคุณเนี่ยเล่นไม่ซื่อกับฉันละ
อะไรสกอตโนสกอตไบอะไร ไม่รู้เรื่องเลยนี่คุณอย่ามาใส่ความกันนะ
เหรอคะ แล้วนี่อะไรคะ
อุ้ย แม่
ที่หายแล้วเต็มคาราเบลเลย
เอ้าคุณลูกค้า หายตาบอดแล้วเหรอคะ
เอาไงดีแม่
ฉันจะไปรู้เหรอ
ถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนไม่รู้ว่าจะเอายังไงฉันมีทางเลือกให้สองทางเลือก <laughs> ทางเลือกแรก ไปโรงพักกับฉันทางเลือกที่สองจ่ายเงินมา สามพันหนึ่งร้อย บาทฉันจะไม่เอาเรื่องพวกคุณ
โอ้ย ทั้งสามพันหนึ่ง
ก็ราคาอาหารตามเมนูไงคะที่คุณสั่งอีกอย่างหนึ่งใครใช้ให้คุณสั่งเยอะเองล่ะ
ไอ้ค่าเสียความรู้สึกหนึ่งพันบาทต้องจ่ายด้วยเหรอ
ต้องจ่ายสิคะ เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยมาหลอกลวงฉันก่อนทำให้ฉันเสียเวลาแถมทำให้ร้านฉันเนี่ยเกือบเสียชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งลูกค้าฉันเนี่ยก็เกือบหายหมดเพราะว่าร้านฉันไม่มีคุณภาพ <laughs> รายได้ฉันก็หายคิดว่าจ่ายเงินแค่นี้แล้วเรื่องมันจะจบเหรอ
ใช่ค่ะพันหนึ่งยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่พวกคุณทำกับพวกเรา
อ่าเอาโอเคครับผมยอมจ่ายก็ได้แต่แต่คุณต้องสัญญานะว่าคุณจะไม่เอาเรื่องผมอีกอ่ะ
ไอ้มด เอ็งมีตังค์จ่ายเขาเหรอ
หรือแม่อย่าไปเดินคุกแล้ว
ถ้าพวกคุณเนี่ยไม่คิดทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ที่ไหนอีกก็ไม่มีใครเขาเอาเรื่องพวกคุณหรอกอีกอย่างหนึ่งฉันก็มีคลิปอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เลิกเนี่ยฉันจะเอาคลิปเนี้ยส่งให้ตำรวจ
อ่าเลิกเลิกเลิกแล้วจ้ะไม่ทำแล้วจ้ะ ไม่ทำแล้วเลิกจริงๆ แม่จ๋า มีเงินพันหนึ่งไหมไม่พอ
โถ่เว้ย ทั้งเนื้อทั้งตัว ข้ามีอยู่พันเดียวเนี่ย
เอามาก่อน นี่จ้า
คราวหน้าคราวหลังเนี่ยก็อย่าไปหลอกลวงใครแบบนี้อีกบาปกรรมเนี่ยมันมีจริงนะคุณ มินเก็บเงินด้วย แล้วคราวหน้าคราวหลังเนี่ยคุณสองคนเนี่ยอย่าไปหลอกลวงคนอื่นแบบนี้อีกเพราะว่าบาปกรรมมันมีจริง รบกวนคุณสองคนเนี่ยออกจากร้านฉันได้แล้ว
หมดเลยไม่เหลือสักบาท แล้วจะกลับไงอะแม่
หืมไอ้ลูกโง่ก็เดินกลับสิวะ
เอ้า แม่จ๋า แม่จ๋าเราด้วยแม่จ๋า
แม่
ว่าไงต้นน้ำ อ้าวต้นน้ำ เฮ้ย ต้นน้ำ เฮ้ย
อาทิกเกอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นน้ำ
ผมเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองถ้วยครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองถ้วยอืมมีรสต้มยำกับรสหมูสับเอาอะไรดีเอ่ย
เอาหมูสับสองครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวนะหยิบให้ หมูสับสอง ได้แล้ว ว่าแต่เราซื้อไปกินคนเดียวสองอันเลยเหรอ
เอาเหรอครับ ผมซื้อให้แม่ด้วยพอดี แม่ทำงานเลยไม่มีเวลาทำกับข้าวครับ
อืม
นี่ครับ พอไหมครับ
อืม มันขาดอยู่สิบบาทอะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะยกให้เลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาเงินมาให้นายทิกเกอร์ครับ
อืมไม่เป็นไรขายแค่สิบบาทเอง เออเราตัวนั้นอย่าลืมหยิบน้ำผลไม้ข้างหน้าไปด้วยนะ หยิบไปสองขวดเลยไปเผื่อแม่ด้วย
ไม่ได้หรอครับ หรือให้ผมทำอะไรก็ได้ครับ ทำความสะอาดร้านก็ได้ครับ ถ้ามีงานอย่างอื่นให้ผมทำก็ได้นะครับ ถือว่าทดแทนเงินที่ขาดไปครับ
<laughs> เออ อืมเดี๋ยวนะ อ่า น้ามีไอเดียดีแล้ว เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวต้นน้ำเนี่ยมาช่วยน้าขายน้ำมะนาวพรุ่งนี้
ตกลงครับ ว่าแต่จะให้ผมทำอะไรเหรอครับ
งั้นตามน้าออกไปหน้าร้านเดี๋ยวน้าอธิบายให้ฟัง
ครับ
มาเร็ว
ครับผม
มา มาช่วยน้าเอานี้ตั้งหน่อย
โอเคครับ
ข้างล่างเลย โอเค
ให้ผมทำอะไรต่อไหมครับเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวเข้าไปหยิบของหลังร้านนะ
ครับ
เรียบร้อย ดูดิ ช่วย ประมาณนี้
น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวน้ำมะนาวคั้นสดครับ น้ำมะนาวครับ แก้วนี้นะครับ ยี่สิบบาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ น้ำมะนาวครับน้ำมะนาว น้ำมะนาวแก้วละยี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ น้ำมะนาวไหมครับน้ำมะนาวแก้วละยี่สิบบาทครับ น้ำมะนาวไหมครับน้ำมะนาว อร่อยอร่อยคั้นสดๆเลยครับ นาทิเกอร์นาทิเกอร์ดูสิครับวันนี้พวกเราขายน้ำมะนาวได้เงินเยอะมากเลยครับ
ต้นน้ำต่างหากล่ะ ที่เป็นคนขายน้ำมะนาวนี้ได้ เพราะฉะนั้น เงินทั้งหมดเนี่ย เป็นของต้นน้ำนะ
เงินมันจะเป็นของผมได้ไงล่ะครับ เพราะว่ามะนาวถุงนั้นน่ะนาทิเกอร์ให้ผมมา
ไม่ไม่ไม่ ยังไงเงินทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องเป็นของต้นน้ำ เพราะว่าต้นน้ำบอกนะเองไม่ใช่เหรอ ว่าต้นน้ำอยากทำงาน ยังไงเงินเนี่ย ก็ต้องเป็นของต้นน้ำนะ
งั้นแสดงว่าผมก็เอาเงินนี้ไปช่วยแม่ได้แล้วนะครับ
งั้นนะขออวยพรให้ต้นน้ำ ขายได้มากกว่านี้เป็นสี่สิบเท่าเลยนะ
ขอบคุณครับ
ต้นน้ำจะได้มีเงินเพิ่มขึ้น ต้นน้ำเป็นเด็กขยัน ยังไง นะก็ ขอให้ต้นน้ำเป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปนะ
ครับ
ไปขายต่อเร็ว
น้ำมะนาวไหมครับน้ำมะนาว แม่
ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบส่งรูปให้นะคะ ได้ค่ะ อืม เข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะค่ะเอ่อ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนาติเกอร์ผมมาถึงแล้วครับ
สวัสดีต้นน้ำ มาแต่เช้าเลยนะ อืม น้าตั้งร้านเตรียมที่ไว้เรียบร้อยแล้วไปไปขายกันเถอะ
ไปกันเถอะครับ น้ำมะนาวไหมครับน้ำมะนาวน้ำมะนาวอร่อยอร่อยครับน้ำมะนาว น้ำมะนาวไหมครับ
น้องเอาน้ำมะนาวให้พี่แก้วหนึ่ง
น้ำมะนาวแก้วหนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเงินฉันนะเงินของฉันขึ้นมา นาฬิกาครับนาฬิกาครับ
เกิดอะไรขึ้นต้นน้ำ
มีคนขโมยเงินผมไปครับ
อย่ากังวลไปเลยนะ แล้วนี่ มันทำอะไรนายหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นอะไรครับ แต่ว่าเงินของผม
ไม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงนะ ต้นน้ำไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เงินแค่เล็กน้อย เดี๋ยวเงินนั่นน่ะ เราขายน้ำมะนาวกันใหม่ก็ได้คืนแล้วดีไม่ดี อาจจะได้เยอะกว่าเงินที่เขาขโมยไปก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะตกลงไหม
ครับ แม่ครับวันนี้ผมขอกลับช้าหน่อยนะครับ
อืมระวังตัวด้วยนะลูก
ครับ สวัสดีครับนาทิเกอร์
สวัสดีต้นน้ำ น้ากำลังรออยู่พอดีเลย มา ช่วยกันเปิดร้านกันเถอะ
ครับ
วันนี้จะได้ขายน้ำมะนาวได้เร็ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลย
น้ำมะนาวไหมครับ น้ำมะนาวคั้นสดๆจากต้นเลยครับ น้ำมะนาวไหมครับ น้ำมะนาวอร่อยอร่อยครับ น้ำมะนาวไหมครับ
ลูกค้าคนแรกของต้นน้ำมาแล้ว ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของต้นน้ำนะ
ครับ
ดูแลลูกค้าให้ดี
ครับ
เดี๋ยวนะไปจัดของในร้านก่อน
ครับ
ขอให้ขายดีไปเทน้ำเทท่านะ
ครับผม
สวัสดีหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ
ขอน้ำมะนาวสักแก้วได้ไหม
ได้ครับ แล้วเป็นแก้วนี้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับน้ำมะนาวอร่อยดื่มไม่ชื่นใจนะครับ
แก้วละยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะนี่เงินค่าน้ำมะนาว
อืมคือว่าผมไม่มีเงินทอนเยอะขนาดนี้อะครับลุงรอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมไปแลกนาทิกเกอร์ให้
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องทอน เก็บเงินที่เหลือไว้เผื่อมันช่วยทุนการศึกษาของเราได้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะกับน้ำมะนาวเย็นๆแก้วนี้
ครับทานให้ชื่นใจนะครับ ขอบคุณครับ นาทิกเกอร์ครับนาทิกเกอร์นาทิกเกอร์ครับนาทิกเกอร์
มีอะไรหรือเปล่าต้นน้ำเกิดอะไรขึ้นตะโกนเรียกน้าซะดังเชียว
น้าผู้ชายคนเมื่อกี้เขาให้ค่าน้ำมะนาวผมตั้งห้าร้อยครับ
ดีใจด้วยนะต้นน้ำ เนี่ยคงเป็นผลจากที่ต้นน้ำทำแต่เรื่องดีๆไงล่ะ และเงินห้าร้อยเนี่ย ก็เป็นของขวัญสำหรับการที่ต้นน้ำเป็นเด็กดี
ขอบคุณครับ
งั้นเราขายต่อดีกว่าเนาะ
น้ำมะนาวไหมครับน้ำมะนาว น้ำมะนาวคั้นสดๆเลยครับน้ำมะนาว
สวัสดีค่ะคุณทิกเกอร์
สวัสดีครับคุณฟ้า เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ แค่ช่วงนี้ฉันเห็นว่า ลูกฉันค่อนข้างซุกซนนิดหน่อยอะค่ะ
ไม่นะครับแม่ ผมมาช่วยนาทิกเกอร์ขายน้ำมะนาวอยู่ที่นี่
ลูกรัก ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วจ้ะลูก
ใช่ครับ ต้นน้ำเขาทำงานเก่งมากเลยนะครับ เขาทั้งมีความพยายามแล้วก็กระตือรือร้นด้วยครับ
ฉันขอบคุณคุณทิกเกอร์มากนะคะ ที่สอนให้ลูกฉันรู้จักคุณค่าของการทำงาน
ไม่ต้องขอบคุณนะครับ ผมว่าแค่ สานฝันความพยายามความตั้งใจของเด็กเท่านั้นครับ
แม่ครับ เงินเนี่ย เอามาเป็นทุนขายน้ำมะนาวได้เยอะเลยนะครับแม่
จ้าลูก หนูเป็นลูกที่เก่ง แล้วก็เป็นลูกที่ดีมากเลยนะ แม่ขอโทษนะ ที่แม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกเลยอะ แม่สัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย แม่จะดูแล แล้วก็ใส่ใจลูกให้มากกว่านี้ แล้วก็รักลูกให้มากกว่านี้ด้วย
แม่ครับ แม่อย่ากังวลไปเลยครับ
พวกคุณคิดว่าไงครับ ถ้า ผมจะชวนพวกเราทุกคนมาเปิดร้านขายน้ำมะนาวด้วยกัน
ดีเลยครับ
งั้นตกลงตามนั้นนะ
เอาเลยลูก
เย้
มาขายน้ำมะนาวต่อดีกว่า
น้ำมะนาวครับ น้ำมะนาว น้ำมะนาวแก้วละยี่สิบบาทครับ น้ำมะนาว
น้ำมะนาวไหมจ๊ะ น้ำมะนาวแก้วละยี่สิบบาทจ้า
อร่อยอร่อย